มาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแล้ว หลังจากไปปลูกหอมมายายก็สิมาผัดกะเพรา ยายตัดมา อันใดเพิ่นแก่ก็ตัดออกนำ ให้เพิ่นปลงใหม่ มันโดนๆจั่งค่อยได้ผัดทีหนึ่ง ตัดออกมาถิ่มนำ ถิ่มไปพุ่น เป็นปุ๋ยต้นไม้ ก็สิได้ส่ำนี้ ยายสับเนื้อแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอาเนื้อไว้ เอาเนื้อไว้คนละมุม เนื้อไว้คนละมุม สับแล้วจบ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 แล้วจ้ะ โอ้ เฮ็ดอันนี้ก่อน เอามีดก่อน ใส่ถั่วนำพร้อมพี่น้องจ๋า เก็บเอาติปิติปีอยู่นำ ยายก็สิมีหอม หอมแดง กระเทียม แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย เม็ดพริกไทยพี่น้อง สิใส่ครก เทลงไปเลย มีเกลือนี่ เฮาบ่ต้องไปใส่อีก เฮาใส่ไปจั่งซี้เพิ่นก็หอม เพิ่นก็สิ โอ้ อันผักอัน ใบกะเพราหยังเพิ่นก็สิเขียวทั่วเทื่อ เพิ่นสิเขียว ยายใส่เทื่อเดียวแล้วเลยซี้นะ ทุบใส่ก่อนพี่น้อง หัวหอมแดงสองเงี่ยง กระเทียมสามหัว จบ พริกไทยสี่ห้าเม็ด พริก โขลกเครื่องเข้าไป ตำพอกระยกกระยะ โอ้ย บางครั้งยายก็เมื่อยเมื่อยดอก เมื่อยแต่ก็อดเอา มีคนเฮ็ดให้เด้ ลูกเต้าก็ไป ลูกหลานก็ไปกินนำ อยู่กันสามสี่คนก็บ่ค่อยยากดอกจ้ะ มีหลานน้อยผู้หนึ่ง เดี๋ยวนี้จักทันตื่นไป ได้แต่ถูบ้าน งาน แนวอื่นบ่ค่อยได้ มีแต่กินกับนอน เล่นโทรศัพท์ เว้าจั่งใดก็บ่ฟัง ได้แต่ถูบ้านล่ะพี่น้องเอ้ย หลานก็ได้ หลานใหญ่ไปกรุงเทพฯแล้ว เดือนหนึ่งเขาสิได้มาเทื่อหนึ่ง หลานชายใหญ่ เขาไปเฮ็ดงาน ซ้อนไปไสเนาะบัดนี้ โขลกแล้วแล้วเรียบร้อย มีแต่สิผัดนั่นล่ะ เสียเอาซ้อนมาให้จักคันแหน่ลูก พอได้ขวดบักพริกนี่ สิผัดแล้วจ้า ไฟฮ้อน ไฟลุกบึ้มๆแล้วพี่น้องจ้า หันกล้องหลังกันเด้อจ้า นี่เครื่องประกอบจ้ะ ถั่ว กะเพรา หมู หันกล้องกันพี่น้อง เอาหันกล้อง หันกล้อง <laughs> เอาซ้อนมาให้แม่ขวดอันนี้ แม่ เดี๋ยวเราได้จัดกล้องกันเด้อพี่น้องจ้า โอ้ บ่แม่นตัวนี้จ้ะ หันกล้องแบบใดนี่ เอ้า